อันยอง วันนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านฮาโนะวัลเล่กันนะคะ แถวนี้เนี่ยมีโรงเรียนทำน้ำหอมแบบเป็น one day class พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง แต่ว่าแอบ spoil ว่าจะผสมไปแจกด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียกลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ เปิดคลิปด้วยหน้าสดเลย ตื่นเต้น วันนี้มีคนขับรถให้ค่ะ
แฟนพี่นุ่นเนี่ยครับผม ผมเป็นแฟนครับ
แฟนเขาไม่เอาตังค์กันหรอก
เอาก็ต้องกินต้องอยู่
โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกนะคะ วันนี้นุ่นมีนัดทำรีจูรัน จะบอกว่าติดใจเป็นคลินิกที่นุ่นไปทำตอนวันเกิดเยมิกนั่นแหละที่แบบ
ตอนนั้นทำอะไร
ที่ฉีดใต้ตานะคะ ก็ติดใจต้องไปทำอีกรอบหนึ่ง จะบอกว่าที่เนี่ยเขามีรีจูรันด้วยเพิ่งรู้นะ แล้วก็จะพายายเพียวไปฉีดปากบนนิดนึง
เพราะว่ามันเหมือนอะไร
จิ้งจกอ่ะ ดูดิ จบ โอเค เราก็จะพาเพียวไปฉีดปากบนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ฮาดา ถึงแล้วนะคะฟิโอราคลินิก ถึงแล้วนะคะ ถึงจะอยู่มหาชัยเราก็มาด้วยคุณภาพของเขาอะเนาะ อุ๊ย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 เพียวยายเพียวเขาบอกว่าเขาอยากได้อันนี้ แต่ฉันอะด้วยความเห็นของฉันอะฉันว่าอันนี้เท่านั้น เพราะว่าอันเนี้ยมันตุ๋ยไปปากฉัน 100% ทาดา นี่คือคุณหมอของเรานะคะ ท่านเดิมเลย จะบอกว่าติดใจคุณหมอเลย เพราะว่าคุณหมอมือเบามาก มา วันนี้หนูอยากทำรีจูรัน
ครับผมได้เลย
ให้แบบหน้าสักที่อื่นนะเขาบอกว่าเจ็บ
ก็ตัว
แล้วหนูอะจำได้ว่าที่เนี่ยคือเจ็บน้อยสุดแล้วในชีวิตหนูที่เคยฉีดมา หนูก็เลยเฮ้ยถ้าเราจะทำรีจูรันทั้งทีอะไม่อยากเจ็บขนาดเพื่อน
จริง
ตัวเรจูรันจะมีความแสบนะครับเขาจะมีความเป็นกรดเล็กน้อยดังนั้นเวลาฉีดจะมีความแสบๆแก้มนิดนึงเวลาฉีดไปแล้วจะรู้สึกแสบๆปวดๆเล็กน้อยแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เขากำลังนิยมก็คือชาแนล
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นพอเรจูรันมาควบคู่กับชาแนล
ค่ะ
มันก็สามารถทำให้ความแสบลดลงได้เยอะมากเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยที่นี่เขาเลิศอ่ะ
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
สวยแบบไม่เจ็บแก ขอบคุณหมอค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำรีจูรันกับชาแนลช่ำๆ
ยินดีครับ
ฉ่ำเลยพร้อมอย่างเต้
พร้อมละ แต่แกพร้อมยัง
ลอง
9 ซีซี
โอ้คุณบอกเก้าเลยอ่ะอย่างนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวเพียวอยากฉีดปากด้วยคุณหมอ
ได้ครับเราจัดให้ครับสายฝอต้องเข้าบ้าง
เพราะว่าตอนนี้มันบางไปอ่ะ นี่ให้ดู before ก่อน
เสร็จแล้ว
ฮานา
คืออยากเป็นสาวเกาหลีอยากมีแฟน
Restylane Kysse ฟิลเลอร์สำหรับฉีดปากโดยเฉพาะเลยครับตัวนี้
มันจะนิ่มไม่แข็งเป็นก้อน
ใช่ออกแบบสำหรับฉีดปากตัวแรกและตัวเดียวในไทยด้วย
เลิศ เคนโดเลยอ่ะ
อุ้ย
จะฟังนะปากสองข้างอ่ะคนละคน
อุ้ยยังเห็นเหรอ
สวยมันธรรมชาติอ่ะมันไม่น่ากลัวฮาดา
อ้าวไม่เห็นเลยคุณหมอ
หยุด
อุ้ย
มีขึ้น
ใช่
เอาอีกไหมอะ
สวยเลยโอ้โหให้ดูฉีดข้างเดียวเลยไหม
เดี๋ยวให้ดูเคสที่จบก่อน
ไม่หมายถึงดูก่อนมันยังไม่บวมว่าแค่นี้พอไหมหรือว่าอีกได้
หนูอยากได้ให้มันขึ้นมาบนตรงนี้เลยคุณหมอ
เดี๋ยว แต่หมอมือเบาจริง ใครที่แบบอยากสวยแต่กลัวเจ็บต้องฟิโอราเท่านั้น ยายเพียวสวยเลยยกเว้นอีตรงปากที่แตกๆอ่ะทุเรศดูดิ
รู้สึกอะไร ทำไงดีคะ
ปากคนหรือปากอะไรอ่ะทุเรศอ่ะ
คือหมอมือเบามากไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะพูดไม่ได้ด้วย
นี่ after นะคะ หุยเลยอ่ะจูบูจิบิมาก แก รสจ้า
คือเหมือนตูดเกินต่อไปนี้ผู้ชายก็เข้าใจผิดละ
น่ารักอ่ะ จบแกที่เนี่ยคือเวลาที่มาฉีดรีจูรันหรือว่าชาแนลอ่ะเขามีให้เลือกด้วยว่าจะเอาเป็นตุ่ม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 หรือว่าไม่เป็นคือเขาทำให้ได้ถ้าเราพรุ่งนี้เรามีภารกิจต้องแบบแต่งหน้าต้องใช้หน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นตุ่มมันก็ไม่ดีไงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันเป็นตุ่มแบบเพราะเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเฮ้ยสะดุ้งกว่าว่าแบบชีไปทำมาอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าที่เนี้ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบเป็นตุ่มกับไม่เป็นตุ่ม เลิศทุกคนดูดิหน้าผากคือเงาเลยอะเห็นนะ แก สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือตอนนี้พี่นุ่น
แต่แก้มอาจจะยังไม่มา
คืออะไรรู้ป่ะเมื่อคืนอ่ะผู้ชายบอกว่าชอบคนหน้าเหมือนแมว เหมือนยัง จิ้งจก
เอาไหนบอกไม่มีแฟนนะเราผู้ชายที่ไหนบอกอะเจ้าที่หรอ
ไม่รอเล่นพูดเล่น
เจ้าที่ที่บ้านหรอหรือไงแกเฉลยเลยเฉลยเลยว่ามีแฟน
ไม่เอา มี
เพียวมีแฟนสองคนค่ะก็เลยเปิดตัวไม่ได้ <laughs> แล้วรอยจุดอันนี้หายช้าไหมคะหมอ
อ่าก็เป็นอย่างนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับแต่กลมๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้กล่มๆไปอย่างนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ
ใช อุ๊ย ลดก่อนคุณหมอขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจากเกาหลีนมลังมาจัดต่อ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
ดูแลกันไปยาวๆ ของยายเพียวด้วยดูดิสวยเลยอ่ะ แก เพียวที่ฟ้า
หน้าเหมือนแมว
เอาเหอะ จะแมวอีกไปเจอกันที่เกาหลีจ้า อันยองถึงเกาหลีแล้วนะคะโหดูการแต่งตัว วันนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านฮานกวัลเล่กันนะหรือว่าหมู่บ้านฮานกนั่นเองนะคะซึ่งหมู่บ้านเนี้ยจะเป็นแบบบ้านแบบ feel เก่าแก่เกาหลีเลยนะคะซึ่งคู่รักเนี่ยจะนิยมมาเดทกันมากๆเพราะว่าที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบความสวยงามแล้วก็มีคาเฟ่เยอะนะคะเราก็เลยจะลองมาดูกันว่า <laughs> รักกันมากใช่ไหมเอ้าก็ลองเดินดูเผื่อจะมีคนโสดแกปะ ตามหาหนุ่มโสดกันดีกว่า คือจะบอกว่าไปฉีดรีจูรันมานะคะแล้วก็แบบมาทำจมูกใช่ไหมจะบอกว่าผิวดีมากเพราะว่า8วันที่ใส่เฝือกอยู่บนหน้าก็คือแบบล้างหน้าไม่ได้ทาครีมไม่ได้เลยแต่ว่าแบบคือผิวไม่แห้งเลยแล้วก็ยังแบบแต่งหน้าติดอยู่นะคะจะบอกว่ารีจูรันแบบช่วยไว้จริงๆคือผิวมันใสอ่ะนี่ จะบอกว่าถ้าฝนไม่ตกก็คงจะแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยมันจะเป็นแบบ feel บ้านโบราณแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมีกิจกรรมทำมีคาเฟ่มี art gallery นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะมีเนี่ยก็คือจะเป็นชุดฮันบกให้เช่าแล้วก็จะมีนี่ร้านสติกเกอร์อีกแล้วตลอดไปแต่ว่าวันนี้พิเศษจริงโชคดีจริงเพราะว่านู่นน่ะ research มานะคะว่าแถวนี้เนี่ยมีโรงเรียนทำน้ำหอมแบบเป็น one day class พอดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลอง ดมน้ำหอมที่เกาหลีกันว่าผสมออกมาแล้วเนี่ยมันจะเลิศเหมือนน้ำหอมไทยหรือเปล่านะคะการเดินทางมาหมู่บ้านฮันนกนะคะนุ่นก็จะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะคะรถไฟใต้ดินก็จะอยู่ที่สถานี อันกุ๊ก Exit 2นะคะก็คือพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเดินนิดนึงนะคะ2ไฟแดงก็ถึงเลย นะหมู่บ้านฮันนกนะคะก็นี่ไง ก็จะเป็น feel เดินจับมงจับมือรักกันจริงๆนี่นะคะ มีเรียนสอนปั้นสอนทำนู่นทำนี่ทำน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านโบราณแบบนี้มันก็จะมีความโรแมนติกอะแก อันนี้ก็จะเป็นถนนแลนด์มาร์คของเขานะคะ สังเกตว่าแบบคนจะมายืนรอถ่ายรูปกันเต็มเลยทุกคน แบบเยอะจริงๆอะค่ะ ทุกคนสังเกตที่เสื้อเขานะคะก็คือให้เงียบเสียงนะเพราะว่า เหล่านี้คือบ้านคนจริงๆนะคะก็คือแบบ ให้ privacy เขานิดนึงในการที่แบบอยู่อาศัย คือทุกคนเข้าใจเลยว่าแบบสถาปัตย์เขาคือแบบเก่าแก่อะถ้าสมมติว่าแบบท้องฟ้าสวยๆอะดูดิ ถ้าท้องฟ้าสวยๆแบบต้องสวยมากแน่เลยอะแบบเข้าใจ feel เลยอะว่ามันจะสวยแบบไหนนะ เนี่ยดูดิ คือถ้าแบบเป็นท้องฟ้า สวยๆอย่างเงี้ย ใช่เลย โอเคก็ตอนเนี้ยใกล้ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ แล้วฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะไปรอที่เรียนเลยดีกว่า เพราะว่ากลัวป่วยกลัวอะไรด้วยนะคะ อันนี้คือสถานที่เรียนของเรานะคะ ชื่อว่าอารมณ์ไมนะ ถ้าใครที่อยากเรียนต้อง book มาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแปะเว็บไซต์ให้ด้านล่างเนาะ อันนี้คือเรามารอก่อนเวลาเราก็ดูด้านในเขาเรียนกัน แต่ว่านี้อาจจะเป็นหลักสูตรที่แบบไม่ได้ลึกซึ้ง เขาอาจจะมีตัวอย่างน้ำหอมมาให้ แล้วก็แบบผสมเป็นกลิ่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นกลิ่นที่แบบเราชอบหมด แต่พอมาผสมกันมันก็อาจจะเหมือนธูปเหมือนอะไรที่แบบไม่ได้หอมขนาดนั้นหรือฉุนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนหลักสูตรการปรุงที่แบบตามศาสตร์ของน้ำหอมจริงๆเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากได้ของที่ระลึกเกาหลีเก๋ๆนะคะ ก็สามารถมาได้นะอารมณ์ไมนะ ก็ search ใน Google มีเลยนะคะอารมณ์ไม แล้วก็ book ก่อนนะในเว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็นะคะก็คือเหมือนเป็นแกลเลอรี่ของเขานะ สิ่งคือมีความแบบเกาหลีเกาหลี ต้นไม้ยังดูเกาหลีเฉยเลยอะ อยู่เฉยๆก็ดูเกาหลีแล้ว แบบเกาหลีอะมุมนี้คือสวยเลยแบบไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆแต่ที่แปลกอย่างเห็นได้ชัดคือกลิ่นละ คือแต่ละประเทศก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ ประเทศนั้นๆนะคะ อย่างอันเนี้ยนุ่นไม่เคยเห็นเลยก็คือ Rose in May นะคะทำไมอะเฉพาะเดือนเมษหรอที่จะเกิดเติบโตขึ้นมา ซึ่งแต่ละกลิ่นของประเทศไหนอะก็คือจะแบบกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคนอย่างอันเนี้ยคือกลิ่น cotton ใช่ปะ cotton ประเทศเกาหลีก็จะเป็น feel แบบเหมือนผ้ารีดเสร็จใหม่ๆ คือแบบ cotton จริงๆ แต่ว่า cotton ประเทศไทยอะกลิ่นจะออกเหมือนแป้ง แบบหอมๆละมุนละมุนนะคะ ก็แปลกดี เดี๋ยวเรามาลองผสมดีกว่าว่าน้ำหอมนบลักณเกาหลีเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นยังไง แต่ว่าแอบ spoil ว่าจะผสมไปแจกด้วยนะ
반짝이는 ways 향긋한 너의 향에 가게
อันนี้คือเราดมไปทั้งหมด 16 กลิ่นแล้วนะคะ แล้วก็มีการ list ไว้ว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเราให้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเราดมแล้วเรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับกลิ่นนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเบรกจมูกด้วย เม็ดกาแฟนะคะ ก็คือมันจะช่วยแบบเคลียร์จมูกเนาะ แล้วก็คือวิธีการผสมน้ำหอมใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงในชีตแล้วว่าแต่ละอันอะเราให้คะแนนเท่าไหร่ กลิ่นนี้เราชอบไม่ชอบ กลิ่นดมแล้วรู้สึกยังไง ทีนี้เนี่ยเราก็เอา top middle base เนี่ยมารวมกันเนาะ ก็คือเอากระดาษเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ ดม ถ้ามวลรวมมันหอมแล้วก็คือใช้ได้ แต่ว่าถ้ามวลรวมไม่หอมก็เปลี่ยน แค่นั้นเอง อยู่ที่ taste อยู่ที่รสนิยมโดยเฉพาะล้วนๆ หอมอะ คือเขา success มากนะ หมายถึงว่าหนึ่งกลิ่นอะเขา blend มาแล้วในเนี้ย มันมีหลายกลิ่นมาก ซึ่งพอทำออกมารสนิยมของกลิ่นมันดีอยู่แล้ว ส่วนผสมของ oil ก็เลยไม่ต้องเยอะ ใช้แค่3 แล้วเนี่ยเราหยิบมั่วๆมาแล้วแบบได้เลยอะคือมันเลิศเกิน เกาหลีเลิศเกิน หรือฉันจะมาเรียนยาว น่าคิดสุดๆละ โอเค นุ่นคิดว่านุ่นได้กลิ่นที่ตัวเองชอบแล้วนะคะ ก็คือ top จะเป็น citrus green tea เนาะ แล้วก็ middle เนี่ยจะเป็น Rose in May คือจริงๆแล้วอะแค่ Rose in May อย่างเดียวก็หอมแล้วทุกคน อย่างเดียวเลยอะก็หอมแล้วนะคะ เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเอากลิ่นเนี้ยกลับบ้านด้วย แล้วก็อยากเอากลิ่นเนี้ยไปฝากทุกคนด้วย เพราะว่าเมื่อกี้ลองถามแล้วว่าเขามี oil เฉพาะแบบอีตัว Rose in May ขายไหม สรุปก็คือไม่มี แล้วก็กลิ่นสุดท้ายจะเป็นกลิ่นมาชิโอะนะคะ ซึ่งก็แปลก แล้วไม่เคยได้ยินว่ามาชิโอะคืออะไร อาจจะต้องแบบถามอากูเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าใดๆคือมาชิโอะของเกาหลีเลิศ แต่ยูสุของเกาหลีไม่เลิศ ห้องน้ำกลิ่นลูกเหม็นนะคะ ก็ใครที่อยากได้นะคะ น้ำหอมที่นุ่นผสมเนาะ ก็จะเป็นขวดขนาดนี้นะคะ 50 ml เนาะ เดี๋ยวนุ่นจะส่งไปให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะ 3 รางวัลเนาะ Facebook 1 รางวัล YouTube 2 รางวัลเนาะ ก็เป็น 3 รางวัลนะคะ ก็ส่งไปให้ฟรีถึงบ้านเลย เดี๋ยวจะเลือกแล้วก็ส่งไปให้นะคะ นุ่นคิดว่า3กลิ่นเนี้ยเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะละ โอเค เราก็จะส่งอันนี้ไปที่บ้านนะคะ
Yeah. Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress.
เขาให้ออกไปข้างนอก เพราะว่าอากาศมันเฟรชกว่านะคะ แล้วก็ลองดมกลิ่นของตัวเอง แล้วคือตอนเนี้ยนุ่นชอบกลิ่นของตัวเองมาก แล้วทุกคนที่ขอลองดมในคลาสเดียวกันอ่ะก็ชอบ ให้เห็นไปเลยว่าแบบทำให้เองจริงๆ เนี่ย บีบให้ทีละหยด พอใจยัง
이 순간을 느껴 꿈이 아니니까.
แกน้ำหอม homemade มาก แล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับคลาสนี้จะบอกว่ากลิ่นนี้คือหอมมาก แบบเหมือนอยู่ในสวนกุหลาบ ในช่วงซัมเมอร์อากาศดีๆ พูดดี พูดเลย น่ารักมาก 감사합니다 감사합니다 If you want to learn at Aromai นะคะ ก็ can book นะ ก็สามารถ book มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค คนทำจมูกเพิ่งเสร็จอะ มันจะไปกินอะไรได้ ซุปไก่จ้า ไก่ต้มโสม แต่ว่าร้านเนี้ย ได้มิชลินสตาร์จ้า ได้มิชลินสตาร์จ้า 2017 ถึง 2019 จ้า อันนี้คือเมนูมิชลินของเขานะคะ แล้วก็อันนี้คือของโปรดนบลักจ้า กระเทียมดำชอบมาก ชอบกินอะไรเหมือนคนแก่ แก่ๆยัง ฟังนะ มันต้องอย่างนี้ ต้มไก่นานๆ อย่าทำให้มันเหมือนน้ำล้างไก่ แกเข้าใจไหมว่าโจ๊กคนอ 100% ลองดูอันนี้ อันกระเทียมดำก็อร่อยทุกคน คือแบบ จึ้งใจเหมียว ทาดา เมนูมิชลินอีกอันหนึ่งของเขานะคะ ก็คือโสมทอดจ้า เวอร์มากแก โสมทอด แกแล้วเขามาเป็นต้นเลยอ่ะ จิ้มน้ำผึ้ง อร่อยมาก เอางี้นะ สรุปให้มิชลิน อันนี้คือโจ๊กคนอจบ อันนี้คือโจ๊กไก่แม็กกี้จบ ซุปไก่อ่ะ ข้าวนุ่มไข่ไก่นุ่ม ซุปอร่อยใช่ไหมไม่สู้นี่ค่ะ กิมจิกระเทียมดอง คือ the best จริงๆ มิชลินอยากให้จานนี้ค่ะ แต่ว่าเขินๆ ก็เลยมาให้จานแบบเป็นไก่ออริจิกับโสมทอดแทน จบ the best ชูใจสุดๆ รอรับได้เลยนะจ๊ะที่บ้าน โอเค ก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าชอบอะไรในช่องนุ่นเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สนุกมาก ก็ผิวก็คือเลิศฉ่ำมาก ถ้าใครอยากไปลองรีจูรันนะคะ ก็สามารถลองได้เลยนะ นุ่นก็ทิ้ง information ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เมื่อตอนต้นคลิปเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย